อ่ะสบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุงบัดสุขุทุกคน บัดนี้พี่ได้มาโพอยู่ป่าอยู่ดอนพู จะมาเห็ดอย่างแล้วบัดนี้ มาโพอยู่ป่าอยู่ดอน อ่ะยืนฟิล์มไฟชุบรูชุบลาบอยู่ ฮะ
หน้ามันสอนได้นะ
แมน อยู่พุ่นอันนี้บ่แมนตัวนี้
หน้าปักหน้าเมย์ไปพุ่น
พุ่น เออพุ่นได้ โอ้สบายดีแล้วป้าจอย มาโพอยู่ป่าอยู่ดอนมานี่
แลนลูกมาแล้วมัน
<laughs> เพิ่นเลี้ยงบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเลี้ยงบ้าน
อันนี้อันนี้เนาะ สลาเพิ่นเนาะ
ว่าว่าหยอกว่าหยอกแม่โยโยกินนี่บอกว่าถ้ามันบอกเข้าห้องนะบอกอีเด้อว่ะ หน้าหนาวผิงไฟเข้าทายแล้ว พันชีบ่ อืม
ซื้อหมูให้นะ
หมูผสม
เออ
อ๋อซื้ออยู่บ้านเฮานี่
หมูผสม
เออ
อยู่หน้าเรา
พันสี่ประมาณจักแสน
ตัวใหญ่แล้วบัดบ่ขายบัด
พันสี่ เฉพาะเงินบาทนั่นกับพันอันหกแสนปลายแล้วหกแสนเจ็ดเด้ หกแสนเจ็ดเดือนนี้นะ
เตะได้อยู่แล้ว
บ่ หกแสนเจ็ดวานนี่เตะ
มือมือนั่น
อืม
เงิน
ได้แต่หกแสนเจ็ดสิบห้า
เงินกันหาล้านกันมีสิบแรกเอาเงินได้หกได้เจ็ดพัน
หาล้านนะ
เออก็เลยบ่ได้
ตั้งหมดแล้ว
<laughs> ไม่ใช่กีบนี่เลยวะ
เอาไว้ จะไปเตะพันกันง่าย
บ่เฮากีบกีบเฮาซื้อบาทมันสิแพงกว่าอีกเด้
วานนี่ แมน
ถ้าบาทมาแลกกีบเนี่ยมันก็ลด
วานนี่เอาไปแลกพันหนึ่งได้แค่หกแสนเจ็ดสิบนะ แลกให้แม่เรานะ แลกหกพันวัน
ตะกี้เงินสิบเงินเงินหกล้านได้หมื่นหนึ่ง
เนาะ ถ้าหูว่าตัวอยากได้ก็สิแลกให้หรอก
อยากได้เลย นั่นละ
<laughs> แลกหกพัน
เราไปเตะย่ำไหนได้หกพันหกแสนแปด บ่อนนั่นบ่อนตัวยุงนั่นดิ
ได้อันนั้นฮะ ได้หกแสนเจ็ดหนึ่งวันนี่แลกมาหกพันนะ
เราไปเตะมือมาใส่ที่ข่อยจ้างเกี่ยวเขานั่นก็ยังได้อยู่
อืมดวงเจ้า
ได้กูบาทได้
ดวงเจ้า
บัดเราไปเตะมือมาอัน
เสียง
ชื่อกระสอบนั่นก็ได้
เสียงรถไปปีนมาพี่บอกนะคะ
ไป
ไม่ได้ยินเสียงรถ
จะขี่รถจักรมาบ่
อืม
ใครจะรถจักร
เด้
อ้าวจากว่าน้ำ
ได้น้ำมันบอยลม
น้ำก็น้ำหันซื่อ
น้ำก็ลุยมาแล้วยังว่าแม่นว่าอ้วนนี่บ่นี่บ่นี่วะ
มัน
ลงไป
ว้ายนางวานนี่ว่าลงบนลูกบนเต้า
อันว่าเฮาเฮาต้องนั่นแหละ
ต้องคอยลงเนาะ
มัน
อีนางลงบนลูกบังหำจนอีนางหัวเว่าตักมา
เออ ลงเฮากับ
ตากผ่า
เร่งเครื่องด้วยแล้ว
โอ้นั่นมันลงมา ลงหมดเลยทั้งพ่อทั้งแม่ว่ะ
ตัวไป บนถึงทางมันเนาะเถื่อถึงบนห้อยรถไถมันก็ตกเลยว่าตัวไปบ่เบิ่งตัวบ่เคย
เออไปบ่ถือข้ามตกหลุมเด้ ไปตกหลุมมันแหละ
เพราะว่าหลานกูได้มันเปียกตอดอยู่
แล่นมัน ไปแล้ววะ
ถ้าประจอยตนกินนี่
แม่นบ่อ้วนแม่นบ่
ลงกลางแล้วนี่เฮาก็ลงกลางเลยได้
ตัวลงว่าแต่อันไปทางหินมันสิตื้นมันห้อยรถไถเอาติ
แต่ว่าลงไป กาบอ้วนเปียกตอดหยอดเมื่อวาน
บังหำเปียกตอดหยอดอยู่บนน่ะเปียก
ลงกลางมาด้วยอะไรกินนี่นะ
ลงกลางมันบนรถไถบ่เหยียบ
เตรียมผักเตรียมหญ้าเอา อันนี้ประเทศใหม่บ่เนี่ย เออ ประเทศหอใหม่ติหรือว่าเฮ็ดบอนคนนั่งบ่
เฮ็ดว่าเฮ็ดกินเลย
อันนี้ได้
มันให้กินเป็นนั่งมันหักมันสรุปเลยนี่ผมมันก็ใหญ่เติบ
เออ บ่ได้สรู้แล้วมีแต่มันสิฮักได้ถ้าคนขึ้นกัน อืม
ปีกายนี่ยังนั่งได้ได้ปีกาย คนทำนั่งกิน
ผัดเฉามาผัดเป็นแปลนเนาะ ผัด ผัดเดียวเขามาตะกี้เป็นตะญาติ
บ่ตะกี้มันหกกะลีตะกี้มันนี่มันเป็นเด้
อืม อืม
สองปีมานี่
ถึงแปลนก็บ่ได้กล้าเขามาได้ผู้เดียวนี่
เอาหยังมาไว้นี่ก็มาเอา
<laughs> เฮาอีกแล้วบ่กล้า
เป็นได้ผู้บกล้า
เออเฮาบ่ ครั้งแรกได้นี่มานะ เดี๋ยวเห็นแต่อันนี้ชื่อแต่ว่าบ่เคยมา
มันนี่มันบ่เป็นเนาะ
อืม
ถ้าบางกูเป็นหัวมากกับมุนเบิดนี่หัวยังเอ้ยสิเนาะ
แปลนเตลิดได้ติ
จะเลิกกับแฟนไม่ได้
เนี่ยมันปิ้งนี่อยู่ปิ้งนะ
เพิ่นจำอยู่ใช่จ้ะเพิ่นจำ
คือจำ
จำอยู่บนบ่ บนเฮือนบ่ บ่
เพิ่นให้กินอยู่พุ่นเด้
เออ
เพิ่นจำให้ได้กะ
เพิ่น อืม
ลูกสมัครแล้วนางใส่กุไว้ใส่โอนเพิ่น เออเดี๋ยวเพิ่นก็ลาก แนวมันแบบนั้นนั่นก็มีสมอใส่ ใส่ข้างนอน เพิ่นถาม
อันนั่นได้ค่ะอันอหยังวะ เพิ่นเพิ่นมีรูปมีรูปหยังบ่อยู่เทิง เป็นรูปบ่หรือเป็นหยัง มีรูปหยังบ่
ยังเดิม
บ่แบบว่าอันบ่อนเพิ่นจำนะว่ามีรูปมีหยังบ่ฮะ ออกอยู่เฝ้าไปใช้เนาะ หาหากินหมูกินหมีก่อนแล้ว <laughs>
ไปก็เลยพักอยู่แล้วน่ะนะติ
เออเจ้าบ่ได้ออกบ่เจ้า อืม ก็คือเจ้าหั่นแหละสะ <laughs> เฮาก็ได้
เจ้ากินอีเพิ่นแหละที่ปะ
หาแวะเบิ่งก่อนเปลี่ยนบรรยากาศก่อน มื้อนี้อากาศมันเย็นไปใช้ก็ไล่
เขายัง โทรบอกป้า พี่มินนะ
ผัวไผ ผัวไผ
พี่มิน
เออนี่แหละเนี่ย บ่แท้จริงมันบ่ได้อยู่นี่เด้นี่มันมีต่างหากไอ้เนาะ
ตรงเราได้นี่
กี่พุ่นเนาะ ฮะตรงแล้วบ่น
เออตรงพอยบอน
อืม
ไปชื่อนี่
ได้อยู่อันน้ำ
น้ำ
มันเบียดนี่
เฮ็ดแต่จำพรว่าโอ้ยยังบ่ออกไปดอก
ซื้อห้านจีนเด้
ท่านจีนนี่ไปกันท่านจีน
คือไปโทรป้า
ท่านจันก็ได้แล้วจันสำเร็จนี่
บอกพี่มินนะนั่นอยู่
จันสำเร็จนี่ก็ได้ไป
เอาอย่าตกขี้ตมเลย
โย ลงหาไปจัก
อ่าแล้ว
อืม
หยอดแล้ว
<laughs>
ถ้าซื้ออยู่ได้เขาว่าเสียมาได้เขาลืมได้เขาหอยไว้
ไม่ได้จ้อยมา
อืม
ว้าว้านี่ว่าอ้วนนี่ว่า
จักได้เขากับบ่ได้มา
บอกยายจ้อยเอาแข้งขึ้นเด้อว่ะ
นี่ไปทางนี้ก็ได้
ไปไปหาเจ้าขายงัวไปไปว่า นั่นหมู่ขายมาหาเจ้าอยู่เพื่อนมันบ่เห็น
เฮ้ยน่าจะดีขึ้นแต่สำเร็จมันใกล้อยู่เบียดอยู่
ถ้าไปใช่กัน
เออถ้านี่ไปทางนี้ก็ได้
แต่สำเร็จก็ได้
เจ้าบอกมันไปกล้าบ่
อันนั้นมันมีทางบ่
เอามันจะเป็นยัง
ฮะ
ไปนี้ได้ทางเขาแก่เข้านะ
ไปนี่ไปนี่
ไปนี่แล้วแล้วง่ายกว่า
ทางเขาแก่เข้า
โอ้ยก็นึกว่าเพิ่นวิชา
แก่เขาหอดเฮือนมาน่าจะดี
โอ้ยน้ำมันอันนั้นชื่อแต่ว่ามันบริโลม
บัดเมียมันก็ว่าเอ้าคือบ่จักว่าลือแม่บ่บอกเราพุ่นน่ะ
อ่ะถ้าป้าพรมสิมาคือบ่ให้เราซื้อมาโลดจ้ะ อืม
ไอ้บอกผู้ใหญ่มันนั่นเนาะว่าคือ
บอกป้าพรมแล้ว บอก เรา
เออเชื่อมันบ่ได้เนาะ
บอกเราไม่ได้พกน้ำหอมบ่
วางไปว่าว่าบ่จักเมียก็บ่จักได้
เออ
ไปเมียก็บ่ฮู้อีก
เออ
เพิ่นก็เลยว่า
ลาบหมูเลี้ยงบ้านพ่อแม่พี่น้องเลยเอาดูเอาเดี่ยวของ ทางลุงวันเพิ่นมาเนี่ยเนาะ ก็เลย สิเลี้ยงบ้านบัดนี้
ไปเมียก็บ่ฮู้
มาจำอยู่หอ
ญาติว่าไม่เท่าก็ว่าจะ
หอรัก หอบ้านหอเมืองนั่นแหละเพิ่นว่าเนาะหอบ้านเฮา
เราไปหาเจ้า
โอ้
ตัวเองก็บ่ได้ลงไปถาม
เด็กตอกมาเลยทำไมใช่ อืม บ่แม่นได้ล่ะเพิ่นยันหมู่เว้าเพิ่นได้นะ เพิ่นยันหมู่เว้าว่าเพิ่นเหี่ยวเหียอะไรนะ
แต่ลำจ้อยก็นอนอยู่แต่หน้าอ้อ
อ่า ไง เพิ่นเพิ่นเพิ่นออกโตก่อนนะ
ว่าเห็นผู้เอาชมน้อยจ้าเอ้ยบ่ซึมมันยากเลยบ่
<laughs> ยัง ว้า น้ำได้เพิ่นว่าแทบหมู่บ่ได้เห็นได้ชั่ว อืม มาแล้วพวก
ไม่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  เนื้อจักเนี่ยนั่ง
มากระเสกเฮานี่เอามาแต่ข้างเฮือนน่ะ
ไปหาเมียนไหน
จากไว้สบายดี
เออสบาย
บางแน่เพิ่นเอามา เอามาแล้วกะ ยันหมูว่าว่าเพิ่นเหี่ยวสิส่งนะ มาอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นหอ ของรักบ้านเนาะ บ้านโคกใหญ่กับบ้านโคกน้อย หอเดียวกัน ร่างบ้านมองเดียวกัน ผู้ใดมีลูกมีเต้าแบบว่ายังบ่ได้แต่งงานแบบว่า มานทางเพิ่นห้องเนาะ ท้องบ่มีพ่ออย่างสิเพิ่นก็สิมาเลี้ยงอยู่นี่ ล่างบ้านเพิ่นห้องเพิ่นล่างบ้าน เนาะเฮ้ยเนาะ ถ้าผู้ใดมี ผู้ใดมีลูกก่อนกำหนด <laughs> ลูกบ่มีพ่อเพิ่นก็มาเลี้ยงบ้านอยู่นี่ <laughs> เออ เออ
คนดีเอ้ยปีนี้ได้
เออ
มันตรงเดือนหาเดี๋ยวเฮ็ดนาเลยได้เหรอ
โอ้ เพิ่นเอาขึ้นจับอยู่หอเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง หมูตัวนึง หลายเทื่อก็งัวเพิ่นว่า
เออไม่ฮะ
ยังบ่มีอืมบ่
เออเขาสิเสื้อจักไว้
เพิ่นขู่ไว้นะ
จักไว้มัดหันมัดนี่
<laughs> เอาเพิ่นเคยขู่อีย่วงนี่ <laughs> หลายรอบหลายงัวได้เพิ่นว่า ร่างบ้านน่ะมีแต่หมูแล้ว
ยังไม่เข้าบ้านนะส่งกันว่าแม่ลุงบ้าน
เอาศพมา เนาะพ่อแม่พี่น้องเอาศพมาแบบว่า
มาหาอยู่
ตายอยู่พุ่นกะ
อยู่นา
เห็นบอกอยากได้ชื่อมีตู้ตัวนะ
มัน
บ่ มันไปนา
ตายอยู่นอกบ้านนี่อย่างสิเพิ่นมาก็เลี้ยงบ้านเนาะ
เพิ่นสิตองว่าโตดน้ำเลยบ่เห็น
บัดแม่เพิ่นว่าอยู่ไปนะ มันยังสิขายงัวใช่บ่น่ะบ่ได้จักได้อยู่ใกล้กะ
อืม
เท่าไหร่ โอ้ยใกล้ชื่อดอก โอ้สิว่าก็ว่ารถได้เนาะสี่ห้าพันก็ว่ากัน
รายชื่อรายชื่อว่าเห็ดบุญนะเนาะ
ผมว่าบ่อนขายด้วยน่ะนะ แล้วจังว่ากันคนหลายไปก็จักเขาเบ้าเอาลำหาหกพันอยู่เด้เนาะ
เมื่อเมื่อเมื่อเถียงจังเว้ากัน
อืมใกล้
เพิ่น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 เอาหัวมันบ่ไป
อืม
เอาหัวขาบ่
อันงัวสิไป
ขามัน ขามัน
ข้างนั่นขายเฮาแน่เจ้านั่นถ้าข้าไปหา
เพิ่นเอาขึ้นไปจับอยู่ในหอเพิ่นแหละพ่อ หอรักบะ บ้านโคก โคกใหญ่ โคกประวายหอเดียวกันเนาะ เพิ่นเรียกว่าบ้านเฮาเรียกผีปูตาผีปูตา ละงาน
ตุ้ยผู้ดีพอแล้ว
ตุ้ยพอดีพ่อ <laughs> ขับเช่าอีกได้ขับเช่าอีกได้ ตุ้ยพอดีพ่อขับเช่าเลย
อ่าแล้ว
มันวางหันแม่นบ่
โอ้ขับเลี้ยงละ
ช่ำกันเรื่องเลยเนาะ
เออฉันมันก็ดีแล้วเขาบอกอยู่
เออ งัวอันนี้เด้งัวเท่า
คนว่า เอ้ยเจ้าข้างเลี้ยงกับเจ้า
ก็เอาเด้อ
เอาขึ้นมาสิเลี้ยงเด้อสิเลี้ยงให้ดอก
ถึงเริ่มเสร็จ
เลี้ยงจังเด้ละเมื่อบ้านแล้วเจ้าแห้งว่ะ
อืม
เอาพี่เล่นใจป้าเอาบ่ป้า
ขายเรียบร้อยดิ
แนวนี้ ที่เราได้สี่ล้าน บัดนี้เลยผักพวกนี้เลยไปให้
งัวเดี๋ยวนี้มันนั่นอยู่
ไปหาเลาะเบิ่ง
ใจเย็นมันยังบ่ได้นั่นเนาะว่าเอาไปใช่น่ะ
หามือบ่ป้าดอก
อืม อืมสิอึดงัว
คืองัวมันเฮือนเขาใน
อืม
งัว
แพงอันนั้นน่ะเขา
ใหญ่นึงคือบ่เอา น้ำน่ะไผ่แม่ย่อน่ะ โตเฮาสร้างนี่
อืม
เอาว่าน่ะแม่โย่หน่อยติ
เออเราเราบ่ขายบ่ สองหมื่นเออสองหมื่นบ่น่ะ เออ เฮาสร้างนี่เดียว โอ้บักใหญ่นึง
งัวยังได้หอดสองหมื่นเลย งัวยังหอดสองหมื่น อืม พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ฝนกระตกเลยได้แบบนี้นะ
ศาลาเพิ่นอยู่
อืม
ศาลาเพิ่นมาเลี้ยงบ้านที่นี่แหละ
ฝน
เพิ่นนั่งน้ำ
ฝนฝนตกคนที่
นั่งน้ำเออศาลาเพิ่นอยู่
ฝนตกแล้วเฮามาอยู่นี้เนาะโอ้ ศาลากับยังคือพังไว้แท้นี่ สังกะสีอ้าเลยแบบว่ายืดเอานะนี่นะ มันก็
อ่า
เออมันยืดเดี๋ยวยืดแบบว่ายืดลายโพด
หลายคนเรื่องเนาะเนาะ
เออมันก็เลยเลื่อมหน่อย หัวคือเก่าแล้วไปสิเนาะ อืม มันยังหกอยู่ดอนนี่ เดี๋ยวเขามาว่ะ บ่เคยเข้ามาจากเทือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเข้ามาเทือแรกเนาะพวก วิธีเพิ่น เลี้ยงบ้านเลี้ยงเมืองเลี้ยง ตามภาษาเขาก็ผีรักบ้านรักเมืองแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องผีปูตา ฮะ
ว่าเฮาทางไปเฮ็ดเสียไปเถอะ
อืม เข้ามาครั้งแรกเจ้าทองก็ได้บ่เคยเข้ามาจ้าเถื่อพ่อแม่พี่น้องก็แต่ ก็แต่น้อยจนใหญ่เจ้าทองจำได้ว่าเจ้าทองเข้ามา ตอนบุญใหญ่นะแค่แห่มาซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเนาะแห่มา แห่มาแล้วก็หากแต่ว่าบ่ได้เข้าดอกแห่มาตอนบุญบั้งไฟเนาะ บุญบั้งไฟและมือสุดท้ายเพิ่นสิมืออิหยังพี่น้อง ปัดอิหยังพี่น้อง แล้วก็เจ้าทองก็เคยเข้ามาเทื่อหนึ่งแต่ว่าจะโดนแหละ สิบเก้าปีเที่ยวที่แล้วมั้งเนาะ มา อีกมื้อนี้ ตอนน้องสาวสาวทอง ท้อง บ่มีพ่อตอนเพิ่นเอาหมูเอาหยังมากินสาวทองก็บ่ได้มาได้พ่อแม่พี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อ เพิ่งสิมามื้อแรกนี่ ตอนเพิ่นมาเลี้ยงบ้านเลี้ยงหยังสาวทองก็บ่เคยมาจ้าเทื่อเนาะ เพิ่นก็สิเอาอหย่างตาจ้ำอหย่างเพิ่นมาจ้ำมาหยังแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตามประเพณีของบ้านเฮาเนาะแล้วก็บอกญาติพี่น้องมากิน มากินมาอหย่าง แล้วก็เมื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่าจบเนาะ ถ้าเฮ็ดอีหยังแบบ คล้ายๆแบบคนตายคนหยังแบบเอาเข้าบ้านเอาเข้าหยังนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิเลี้ยงบ้านเนาะ กับคนมีลูก แบบว่า บ่มีผัวอีหยังประมาณนี้นะเพิ่นก็สิเสียหมูตัวหนึง ตามฮีตตามคองของเพิ่นเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะท้องกระทายทำให้เบิ่งปุ๊ทางพุ่นเพิ่นก็คั่วหมูคั่วหยังอยู่ สะท้องก็บ่ได้ถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งเนาะเพราะว่าย่านมันผิดกฎพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคจากคลิปนี้สะท้องก็สิขอตัวไปแล้ววันนี้เนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดี บัดสุขุสุโขเนาะ